สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำเมนูแมงกะพรุนหัวกระสุนนะครับ ตอนนี้เราก็ เตรียมแมงกะพรุนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการลวกในน้ำร้อนนะครับ ผมจะใช้เวลาลวกประมาณ 30 วินะครับ
เชฟอินใส่หมวกสีขาวใหญ่เตรียมกระทะแล้วก็เครื่องปรุงใหม่บ้านมีกลิ่นหอมอร่อยทั้งในพร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนกินได้
ผมจะใส่ให้หมดเลยนะครับ 6 ตัว พอแมงกะพรุนโดนความร้อนนะครับตัวแมงกะพรุนเนี่ยมันจะบานออกนะครับ
ว่าไข่เจียวกรอบเหมือนที่เคยเจอส้มตำแซ่บที่แค่คอยเพลอทุกจานเขาทำด้วยรักเสมอ
30 วิแป๊บเดียวครับ
หมูผัดกระเพราเผ็ดเวอร์ ไข่เจียวกรอบเหมือนที่เคยเจอ
กดแมงกะพรุนให้จมให้ทั่วนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ มันจะบานออกอย่างนี้เลยครับ
ส้มตำแซ่บที่แค่คอยเพลอ
แมงกะพรุนเราสุกง่ายนะครับ
ทุกจานเขาทำด้วยรักเสมอ
พอครบ 30 วินะครับผมก็จะทำการปิดไฟครับแล้วก็เอาแมงกะพรุนของเราเนี่ยไปน็อกในน้ำเย็นนะครับ
เชฟเดียมทำอาหารเหมือนเวทมนต์ หวานทั้งเค็มครบรสชาติจน
ใช้เป็นน้ำอุณหภูมิปกติของห้องก็ได้นะครับ
กินแล้วหายหิวใจลอยจนฝัน
ครับ เปิดน้ำใส่ได้เลยนะครับ
มีมือที่รักที่คอยแบ่งปัน ผัดไทยหน่อยไหมให้ลองดูหรือจะกินยำปลาร้าเคียงคู่ทอดหอยทอดให้มันกรอบสุดๆเชฟดีมเขาทำให้เราเชื่อมั่น
เนี่ยครับพอแมงกะพรุนเราคลายความร้อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปประกอบอาหารได้เลยครับ ผมจะแบ่งตัวแมงกะพรุนนะครับ เอามาดองอยู่2ตัวนะครับ อันนี้ในเมื่อเราพักให้เย็นเรียบร้อยแล้วค่อยเอามาดองนะครับ ผมจะคัดเป็นตัวที่ไซส์ใหญ่นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บผมจะใช้เป็นตัวน้ำดองสำเร็จรูปนะครับ
รสชาติสดใสในทุกจาน
เป็นของเพียวฟู้ดนะครับ
ไปหาที่ไหนเลยทั้งนั้น
บอกเคล็ดลับดีๆอย่างหนึ่งคือแมงกะพรุนเนี่ยค่อนข้างจะมีรสชาติเค็มนะครับ
เพราะในครัวนี้เชฟดีมนั้นทำ
ให้เราแช่น้ำเกลือ
ให้ความสุขกับทุกมื้อทา
ให้เราล้างน้ำเกลือก่อนนะครับ ก็ประมาณสัก 3-4 รอบนะครับ
นเชฟดีมทำอาหารเหมือนเวทมนต์
หรือ 5 รอบ เสร็จแล้วปุ๊บแช่น้ำเปล่าเนี่ยต่ออีกสัก 1คืนนะครับ
ทั้งหวานทั้งเค็มครบรสชาติจน
มันจะลดความเค็มได้ 100% เลยครับ
กินแล้วหายหิวใจลอยจนฝัน
ตอนนี้แมงกะพรุนเราก็โดนแช่น้ำดองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีมือที่รักที่คอยแบ่งปัน
เราจะใส่กระเทียมไปด้วยนะครับ นี่ชอบมากใส่มากนะครับ ชอบน้อยใส่น้อยได้เลย เสร็จแล้วก็เป็นตัวพริกแดงจินดาซอยนะครับ นี่ใครไม่ทานเผ็ดก็เลี่ยงได้นะครับ นี่ครับแค่นี้เองครับ ทำง่ายๆครับ กดให้แมงกะพรุนจมนะครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ นี่ครับ ล็อกให้แน่นนะครับ เราจะทำการแช่ตู้เย็นไว้1คืนนะครับ